นี่คือการแบบ review แบบเรียวๆให้ทุกคนดูว่า อยากให้รู้ว่ามันแน่นขนาดไหนนะคะ ไม่หลุด วันนี้จะมาเปิดของที่เราอยากได้มากที่สุดนะคะ ในบรรดาของความเป็นแม่บ้านนะคะ ก็คืออุปกรณ์กระทะต่างๆที่เราได้ซื้อมานะคะ จริงๆคุณสามีเป็นคนตัดสินใจซื้อมาให้ เราก็เลยจะมาเปิดให้ทุกคนดูว่าเป็นยังไงและเป็นแบบไหนกันบ้างจะถูกใจเราหรือเปล่านะคะ มาดูกันเลย จะบอกว่าตื่นเต้นมาก กล่องแรกเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไร เป็นแบรนด์คาร์ลอกนะคะทุกคน ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาให้ดูอันชิ้นแรก โอ้โห ของสวย จะบอกว่าความเก๋ของเขา เป็นบรรดาของใช้ต่างๆนะคะผัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่แน่ใจภาษาไทยเขาเรียกอะไรลืมไปหมดแล้ว นี่ทุกคนแบบมันดีมาก เพราะมีมาให้ครบทุกอันเลยนะคะ ที่จำเป็นต้องใช้อะนะ ทั้งเป็นทัพพีแบบตักแกงตักนู่นนี่นั่นอะไรได้แบบ แล้วสีมันน่ารักด้วยนะ ประเด็นคือชอบสีแบบนี้เพราะมันดูละมุนแล้วมันดูสบายตามากๆเลยนะคะ นี่ก็ เอาไว้ตีไข่ต่างๆนะคะ และนี้ก็จะเป็น เหล็กคีบ ต่างๆ ดูมันมี detail แบบสวยงามอยู่นะคะทุกคน มากล่องต่อไปนะคะ กล่องค่อนข้างใหญ่ ขึ้นมาหน่อย ไม่ต้องเดาเลยว่าคืออะไร ก็คือเป็นพวกจำพวกแบบนี่เลยค่ะ กระทะต่างๆนะคะที่เราต้องใช้นั่นเอง มาดูกันว่ามีกระทะแบบไซส์ประมาณไหนบ้างเนาะ ที่เปิดออกมาเลยก็คือจะเจอเป็น หม้อกระทะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหม้อไซส์ใหญ่ แล้วก็เป็นฝาหม้อไซส์เล็กลงมาหน่อยนะคะ อันนี้หม้อประมาณนี้ก็น่าจะต้มมาม่าได้ สะดวก อ่ะ มาที่หม้อกันค่ะ หม้อของเราก็จะเป็นขนาดประมาณนี้เลย มันน่ารักมากเลยทุกคนดูสิ เนาะ มันดูแบบสบายตาแล้วมันแบบ เราอะอยากได้แบบนี้มานานมากแล้ว แต่ว่าที่ไทยอะก็คือมันแพงอยู่ <laughs> ก็เลยมาที่ญี่ปุ่นมาจับยกเซ็ตก็เลยได้มาแบบนี้อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ กระทะเอาไว้ทำเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไร ไข่หวานภาษา อันนี้คืออะไรอะ
ฝา
ฝาอันไหนอะ อ๋อ มันเป็นฝาอันนี้หรอ เฮ้ย พอดีเลยอะ ดูดิ มันก็จะเป็นขนาดประมาณนี้ค่ะ น่ารักเนาะ <laughs> ชอบอะ ชอบอะไรที่เป็นแบบนี้อะ มาต่อไป อันนี้ก็เป็นกระทะที่เป็นแบบขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่ ใหญ่มาก แล้วก็มีอีกใบหนึ่งค่ะ อีกใบนี้ก็เป็นใบกระทะแบบขนาดไซส์ใหญ่ แต่ว่าจะเป็นไซส์ที่แบบว่าไซส์เมื่อกี้ไซส์อันเนี้ยมันจะดูใหญ่กว่านะคะ ถ้าสังเกตดีๆ อันนี้ก็จะมีความแบบว่า เขาเรียกอะไรเล็กเล็กลงมาหน่อยเนาะ นี่เราเอากระทะมาให้ทุกคนดูทั้งหมดแล้ว ทุกคนอาจจะยังสงสัยว่า เอ๊ะด้ามจับมันอยู่ไหนนะ มาดูกันค่ะ ด้ามจับคือจะบอกว่าเก๋มากทุกคน เอ๊ะ กระทะมีตั้ง3-4ใบ แต่ทำไมด้ามจับมีแค่อันเดียว นี่อยากจะนำเสนอมากๆเลยค่ะทุกคน นี่มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าเวลาเราต้องการใช้กระทะใบไหนก็ตามนะ ให้กดเลื่อนตรงนี้ เอาใหม่ กดเลื่อนตรงนี้ลงปึ๊บ อันนี้มันก็จะเด้งขึ้น และถ้าเราอยากจะใช้กระทะแบบไหนก็ สอดเข้าอย่างนี้ค่ะ เห็นไหม สอดเข้านี้ แล้วก็ปึ๊บ ให้มันล็อก ให้มันได้ยินเสียงล็อก แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ เฮ้ย เก๋มาก เอาสิ ฉันได้ทำอาหารได้แบบสนุกละตอนเนี้ย คือมีความรู้สึกแบบสนุกกับการทำอาหารแล้วนะตอนเนี้ย ดูสิทุกคน อย่างนี้นะคะ สอดเข้าไปแล้วก็กดให้เขาเข้าล็อก มันก็จะเป็นด้ามจับอย่างนี้เลยค่ะ เฮ้ย มันน่ารักว่ะ มันแบบ มันแบบมีความแบบว่าเก๋ไปอีกแบบเนาะ นี่ก็ เหมือนกัน แล้วมันแบบพอแบบล็อกไปแล้วอะมันแน่นด้วยนะทุกคน พอแบบจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่หลุดเลยค่ะ แล้วมันแน่นจริงๆ มันแน่นเอาดีๆ คือแบบ อื้อหือ ก็ไม่หลุดอะ นี่คือการแบบ review แบบเรียวๆให้ทุกคนดูว่า อยากให้รู้ว่ามันแน่นขนาดไหนนะคะ นี่ถือ ไม่หลุด เฮ้ย สุดยอด แล้วจะบอกว่าความเก๋ของเขาคืออะไรรู้ปะด้วยความที่เขาไม่มีด้ามจับอะมันสามารถเก็บได้ง่าย และมันประหยัดพื้นที่ด้วย เพราะว่าบ้านเราไม่ได้แบบว่าใหญ่เนาะ ไม่ได้มีพื้นที่เยอะ แต่พอมีอันนี้มา ปกติมันก็จะแบบว่ามีพื้นที่ พอมีด้ามจับอะมันก็จะเก็บยากใช่ไหม พอไม่มีด้ามจับอะมันก็จะเก็บง่าย แล้วก็ตัวเนี้ยสามารถใช้เป็นจานได้นะคะ ซึ่งมันดีมากๆเลยค่ะ มันก็เหมือนแบบเป็นการแบบประหยัดไปอีกแบบอะทุกคน ราคาเท่าไหร่คะ ทั้งหมดทั้งเซตนี้นะคะ ทั้งหมดทั้งเซตนี้ที่พูดมาที่ให้ดูเมื่อกี้ 8,000 เยน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณไม่ถึง 2,000 อะแต่แบบคุณได้ทั้งเซตแบบเนี้ยคือมันดีมากๆเลยนะคะทุกคน ถ้าใครที่เป็นแม่บ้านญี่ปุ่นหรือว่าที่ไทยไม่แน่ใจว่ามีด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ว่านุชซื้อที่ญี่ปุ่น ถ้าเกิดว่าแม่บ้านญี่ปุ่นคนไหนสนใจนะคะ ก็แนะนำแบรนด์นี้อีกแบรนด์หนึ่งมันน่าสนใจมากๆจริงๆค่ะทุกคน ก็วันนี้มา review ให้ดูแค่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่ในคลิปหน้ายังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ เป็นแม่บ้านญี่ปุ่นมือใหม่ค่ะ ซึ่งก็จะพยายามอัปเดตวิดีโอชีวิตความเป็นอยู่ที่ญี่ปุ่นให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ยังไงก็สำหรับใครที่เข้ามาติดตามใหม่ๆก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ